เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า F-16 ไทยโจมตีด่วน ค่ายทหารเขมรถูกถล่มยับ ได้ถูกเผยแพร่และถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางในแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook X Twitter เดิม รวมถึงที่ทอภาพที่ปรากฏในคลิปแสดงฉากการบินโจมตีทางอากาศคล้ายกับการทิ้งระเบิดใส่พื้นที่ฐานทัพซึ่งผู้เผยแพร่ระบุว่าเป็นค่ายทหารกัมพูชาแม้ว่าภาพดังกล่าวจะสร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้รับชมจำนวนมากแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าคลิปนี้มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพอากาศไทยจริงหรือเป็นเพียงการนำภาพจากแหล่งอื่นมาประกอบการสร้างกระแสบนโลกออนไลน์หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปกระแสในสื่อสังคมออนไลน์ได้แตกออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งแสดงความกังวลและเชื่อว่าอาจเกิดการเผชิญหน้าทางทหารจริงระหว่างไทยกับกัมพูชาขณะที่อีกฝ่ายกลับตั้งข้อสงสัยถึงความน่าเชื่อถือของคลิปเนื่องจากคุณภาพของภาพและเสียงมีความคล้ายคลึงกับวิดีโอจากเกมคอมพิวเตอร์หรือภาพจากสงครามในภูมิภาคอื่นการถกเถียงดังกล่าวทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นหัวข้อร้อนแรงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงและยังถูกสื่อออนไลน์บางแห่งนำไปขยายผลต่อโดยไม่ได้มีการตรวจสอบแหล่งที่มาที่ชัดเจนผู้สออือข่าวได้ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวมีลักษณะไม่สอดคล้องกับภาพถ่ายทางอากาศที่กองทัพไทยเคยเผยแพร่ในภารกิจซ้อมรบหรือภารกิจจริง อีกทั้งยังไม่พบการรายงานเหตุการณ์ใดๆจากหน่วยข่าวกรองหรือจากสำนักข่าวนานาชาติที่ปกติจะมีการติดตามความเคลื่อนไหวทางทหารอย่างใกล้ชิดความผิดปกติที่พบเช่นป้ายภาษาในวิดีโอไม่ใช่ภาษาไทยเสียงประกอบไม่สอดคล้องกับมาตรฐานการสื่อสารของนักบิน F-16 ที่ใช้ภาษาอังกฤษในวิทยุสื่อสารนั่นยิ่งทำให้ข้อสงสัยเพิ่มขึ้นว่าคลิปดังกล่าวอาจเป็นการนำภาพจากที่อื่นมาใส่คำอธิบายใหม่ดอ หานอโฆษกกองทัพอากาศไทยได้ออกมาแถลงยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการปฏิบัติการทางอากาศใดๆที่มุ่งโจมตีประเทศเพื่อนบ้านและการฝึกซ้อมของเครื่องบินขับไล่ F-16 ยังคงอยู่ภายในน่านฟ้าไทยทั้งหมดกองทัพยังได้เน้นย้ำว่าการเผยแพร่ข่าวปลอมในลักษณะนี้อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความสัมพันธ์ทางการทูตจึงขอให้ประชาชนรับข้อมูลจากช่องทางทางการเท่านั้นในขณะเดียวกันรัฐบาลกัมพูชาได้ติดตามข่าวดังกล่าวและออกแถลงการปฏิเสธว่าไม่มีค่ายทหารใดในประเทศถูกโจมตีและมองว่าคลิปนี้เป็นเพียงการสร้างข่าวปลอมที่อาจมีเป้าหมาย เพื่อสร้างความหวาดกลัวหรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในภูมิภาคฝ่ายความมั่นคงกัมพูชาระบุว่าได้ประสานงานกับฝ่ายไทยเพื่อยืนยันความจริงพร้อมเรียกร้องให้ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หยุดเผยแพร่เนื้อหาที่บิดเบือนไทยและกัมพูชาแม้จะมีประเด็นพิพาทชายแดนในบางพื้นที่แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งสองประเทศยังคงรักษาช่องทางการเจรจาและความร่วมมือทางเศรษฐกิจการปล่อยข่าวที่อ้างถึงการโจมตีทางทหารจึงถือว่าอ่อนไหวและอาจส่งผลให้บรรยากาศความสัมพันธ์เสียหายผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงชี้ว่าข่าวลักษณะนี้หากไม่ได้รับการแก้ไขดอวยข้อมูลจริงอาจนำไปสู่การสร้างความเข้าใจผิดในวงกว้างและทำให้ประชาชนเกิดความหวาดระแวงต่อกันโดยไม่จำเป็นนักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนระบุว่าการที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่อย่างรวดเร็วสะท้อนถึงพฤติกรรมของผู้ใช้สื่อที่มักแชร์ต่อโดยไม่ได้ตรวจสอบแหล่งที่มา สื่อกระแสหลักจึงมีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและนำเสนอข้อมูลอย่างรอบด้านเพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวปลอมถูกตีความว่าเป็นเรื่องจริงการสร้างภูมิคุ้มกันทางข่าวสารให้กับประชาชนจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนในยุคดิจิทัลผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเตือนว่าข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับกองทัพหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศอาจสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงกว่าข่าวปลอมทั่วไปเนื่องจากมีศักยภาพในการบั่นทอนความเชื่อมั่นสร้างความไม่มั่นคงและแม้กระทั่งก่อให้เกิดการตอบโต้โดยไม่จำเป็นหากมีการตีความผิดพลาดโดยสาธารณชนหรือฝ่ายการเมือง ดังนั้นการรับมือกับข่าวลักษณะนี้ต้องทำอย่างรวดเร็วและชัดเจนภายในสังคมไทยและกัมพูชาเองมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนจำนวนมากให้ทั้งสองประเทศออกมาตรการป้องกันข่าวปลอมอย่างจริงจังบางส่วนเสนอให้มีกฎหมายหรือบทลงโทษที่เข้มงวดต่อผู้ที่เจตนาเผยแพร่ข้อมูลเท็จ ที่กระทบต่อความมั่นคงขณะที่อีกฝ่ายมองว่าควรเน้นการสร้างความรู้ด้านดิจิทัลให้แก่ประชาชนเพื่อให้สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข่าวสารได้ด้วยตนเองจากเหตุการณ์ครั้งนี้สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือการแพร่กระจายของข่าวปลอมยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในยุคสื่อดิจิทัลแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเครื่องบิน F สิบหก ของไทยได้โจมตีค่ายทหารกัมพูชาจริงแต่การนำเสนอคลิปดังกล่าวได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งในมิติความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหตุการณ์นี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญว่าการรับข่าวสารโดยไม่ตรวจสอบอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดแอ และความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นประชาชนจึงควรใช้วิจารณญาณในการเสพสื่อและรัฐควรเพิ่มกลไกในการตอบสนองต่อข่าวปลอมอย่างทันท่วงที